ศูนย์กระจายสินค้า นวัตกรรมเกษตรปลอดภัยประชารัฐ สร้างเสร็จแล้วกว่า 5 ปียังไม่ได้เปิดให้บริการจริงกับงบประมาณลงทุน 49 ล้านบาท สำหรับศูนย์กระจายสินค้าดังกล่าวถูกเปิดเผยโดยสำนักข่าวอิศรา โดยโครงการก่อสร้างศูนย์กระจายสินค้า ด้านนวัตกรรมเกษตรปลอดภัย ประชารัฐจังหวัดน่าน ที่ตั้งอยู่บริเวณตำบลถึมตอง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ซึ่งใช้งบประมาณกว่า 49 ล้านบาท กำลังถูกจับตามอง สำนักข่าวอิศรา นับตั้งแต่ก่อสร้างเสร็จในช่วงกลางปี 2561 จนถึงปัจจุบันศูนย์กระจายสินค้าแห่งนี้ยังไม่สามารถเปิดให้บริการได้ เนื่องจากก่อนหน้าติดขัดปัญหาเรื่องการเซ็นรับมอบอาคารและรถยนต์ที่ใช้ในการขนส่งสินค้า ที่ส่อว่าจะมีการทำผิดระเบียบราชการเกิดขึ้น ขณะที่บริษัทประชารัฐรักสามัคคีน่าน จำกัด ซึ่งเป็นองค์การที่เกิดขึ้นตามนโยบายสานพลังประชารัฐเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากของรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้ริเริ่มแนวคิดโครงการก่อสร้างศูนย์กระจายสินค้าแห่งนี้ ก็ได้ถอนตัวออกไปจากการดูแลรับผิดชอบโครงการนี้แล้วด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบศูนย์กระจายสินค้าด้านนวัตกรรมเกษตรปลอดภัย ประชารัฐจังหวัดน่าน ที่ตั้งอยู่บริเวณตำบลถึมตอง อำเภอเมืองเหนือ จังหวัดน่าน พบว่ายังไม่ได้เปิดใช้งานจริง บริเวณประตูทางเข้าทั้งสองด้าน มีการล็อกกุญแจปิดประตูไว้อย่างแน่นหนา โดยใช้ช่วงเวลาที่ลงพื้นที่ ไม่พบว่ามีใครอยู่ภายในศูนย์กระจายสินค้าแห่งนี้ จึงไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบข้อมูลภายในศูนย์ได้ จากการเปิดเผยข้อมูลของชาวบ้านว่าตั้งแต่สร้างเสร็จยังไม่เปิดให้ดำเนินการ ก็ยังสงสัยอยู่ว่าสร้างด้วยงบประมาณของรัฐเอง แต่ก็ไม่สามารถใช้พื้นที่ได้ ก็ยังสงสัยว่าก่อนที่จะสร้างไม่ได้มีการขออนุญาตการใช้พื้นที่ พอสร้างแล้วเสร็จก็เกิดปัญหา ไม่รู้ว่าสร้างทิ้งสร้างขว้าง เพื่อเอาเงินทอนกันหรืออย่างไง ทางด้านนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านได้กล่าวว่า สำหรับโครงการดังกล่าวก่อสร้างโดยงบประมาณกลุ่มภาคเหนือตอนบน หลังจากก่อสร้างเสร็จก็ติดปัญหากับธนารักษ์ไม่สามารถส่งมอบพื้นที่ให้เข้าทำประโยชน์ได้ โดยธนารักษ์พื้นที่น่านเพิ่งทำหนังสือสัญญาอนุญาตให้วิสาหกิจชุมชนเข้าใช้ประโยชน์เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2565 แต่ก็ยังเปิดดำเนินการยังไม่ได้ กำลังขออนุญาตจากองค์การอาหารและยาเป็นผู้ออกใบอนุญาตประกอบกิจการคัดแยกผักและอาหารจนถึงปัจจุบัน ระยะเวลากว่า 5 ปี ยังไม่สามารถดำเนินการเปิดได้ ทั้งนี้โครงการดังกล่าวสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้เข้ามาดำเนินการตรวจสอบแล้วไม่พบ
ครับเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์กระจายสินค้าของจังหวัดน่านนะครับ ที่ได้รับงบประมาณจากกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน2มาดำเนินการก่อสร้าง แล้วก็ ที่ผ่านมาในระยะเริ่มต้นแรกๆเนี่ยติดขัดในเรื่องของการเข้าไปบริหารจัดการนะครับ ซึ่งติดในเรื่องของระเบียบ ตอนนี้เองเนี่ยก็ต้องเรียนว่าทาง กรมธนารักษ์เนี่ยก็ได้มีหนังสืออนุญาตให้ทางวิสาหกิจชุมชนนะครับ ซึ่งเป็นวิสาหกิจที่ จะ เกี่ยวกับเรื่องของการกระจายสินค้าและจำหน่ายจัดจำหน่ายสินค้าชุมชนเนี่ยได้เข้าไปเช่าดำเนินการแล้วนะครับ ซึ่งเข้าไปดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียม ในเรื่องของการดำเนินธุรกิจเต็มที่ที่จะเป็นวิสาหกิจเพื่อชุมชนในเรื่องของการกระจายสินค้าเกี่ยวเรื่อง สินค้าในชุมชนน่านนะครับ รวมถึงสินค้าทางการเกษตรด้วย ในครั้งขณะนี้เนี่ยก็ได้รับใบอนุญาตของในเรื่องของประกอบกิจการโรงงานแล้ว ก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่ ทำเรื่องถึง ขอในเรื่องของกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานอย.ในเรื่องของสินค้าแปรรูปนะครับ แต่ในเรื่องของกระบวนการผลิตหรือส่งสินค้าเนี่ยเขาเริ่มดำเนินการแล้วนะครับ ก็เริ่มดำเนินการธุรกิจแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหา ก็ดำเนินการไปได้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการครับ
แล้วที่ผ่านมานี่สตงลงมาตรวจสอบพื้นที่นี่มีความผิด
ในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของการตรวจสอบเนี่ยก็ได้แก้ไขปัญหาทั้งหลายไปเกือบหมดแล้วนะฮะทั้งที่เป็นข้อทักท้วงต่างๆนะครับ ซึ่งตรงสตงเองก็ได้เข้ามาทดสอบระบบมาดูในเรื่องของ ห้องเย็นในเรื่องของรถห้องเย็นอะไรต่างๆ ก็ได้แก้ไขไปเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ใช้การได้นะครับ แล้วก็ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีการทดสอบระบบโดยให้ทาง เรื่องของการรับฝากลำไยที่จะต้องอบแห้งนะครับก็เก็บในห้องเย็นก็ได้มีการทดสอบระบบว่าใช้การได้ดีอยู่
news24 ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน